อยู่เฮียนบ่น้อพ่อใหญ่เกียรตินี่น้อ ยืมเงินไปหลายมื้อแล้วเป็นหยังจั่งบ่เอาไปคืนน้อนี่น้อ จั่งใดจั่งใดมื้อนี้ก็สิมาถามให้รู้แล้วรู้รอด อยู่บ่น้อ พ่อใหญ่เกียรติ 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 พ่อใหญ่เกียรติอยู่บ่
โอ้ เสียงผู้ใดเนาะ
อุ้ย พ่อใหญ่เกียรติ อยู่อยู่บ่
อยู่ อยู่
ข้อยเข้าไปได้เนี่ย
เข้ามาก่อน เข้าพี่ เอา เข้ามาพี้ ยาย เข้ามาพี้ เข้ามา เข้ามา โอ้ย มาตั้งแต่เช้าแท้เนาะ
เอ้า เอ้า พ่อใหญ่เกียรติ คันเจ้าสิมีเงินมาซื้อแนวกล้องจั่งซี้นั่น เป็นหยังเจ้าบ่ใช้หนี้ข้อยจักเทื่อ
เอ้า
หนี้ 500 ข้อยยืมไปตั้งแต่เป็นเดือนแล้ว บ่ใช้จักเทื่อ
ก็กินข้าวแซ่บซื่อ
ๆ ก็กินข้าวแซ่บปะนี่แหม
ก็ซื้อมาแต่พุ้นล่ะ แต่เอาเงินนำเจ้าพุ้นล่ะ ทันเบิดอยู่นี่
โอ้ย มาสร้างว่า
แต่พุ้นล่ะ ทันได้เบิดอยู่นี่ ก็กินทีละหน่อยไปนี่ ที่คือมาถามเอาไว้แต่เงิน
ถามเอาไว้จั่งใด บ่ ข้อยเห็นเจ้ากล้องเช้ากล้องแลงอยู่นี่นา
โอ้
แรกว่าสิมาถามเอาดอก เห็นเจ้ากล้องเช้ากล้องแลงคือสิมีเงิน ข้อยก็เลยมาถามล่ะพ่อใหญ่เกียรติ หาให้ข้อยแหน่ ก็มาดูแท้ล่ะบัดทีนี้น่ะ
โอ้ มีหมู่กินมันก็จั่งซี้แหละเนาะ กินผู้เดียวก็ปิดฝาไว้แล้วดิ
อ๋อ
โอ้ที่
เอาจั่งใด
อัน 500 นั่น ข้อยสิคืนให้เจ้าเลย คันเจ้ามีเงินมาให้ข้อยยืมใหม่ 1,000
สิคืนให้ข้อยเลยทันที
คืนเลยล่ะเนาะ คำไหนคำนั้นล่ะข้อย
ได้ทันทีคืนมาเลยแม่นบ่
เจ้ามาให้ข้อย ข้อยก็คืนเจ้าทันทีเลยล่ะ เจ้ามีบ่ซั่นน่ะ
แม่นนี่ล่ะเนาะ แต่ว่าเจ้าสิให้คืนให้ข้อยทันทีเลยแม่นบ่
ทันทีเลย เดี๋ยวเจ้ามีให้ข้อย
แม่นบ่วะ โอ้ ก็ดีเด้อล่ะเนาะ ให้เงิน 1,000 ข้อยก็สิคืนมาอีก 500 เฮ้ย เอาซะนะ
ดีกว่าเจ้าสิบ่ได้หยังกลับไปพุ้นตั๊ว เจ้ามาแดดร้อนๆ
เอาซั่น เงินพัน เอาไป
โอ้ย
จะได้คืนมาทันทีบ่บัดเนี่ย
ก็ได้แล้วเนาะ ไปคำใดคำนั้น ผู้ใดถึงกับข้อย ข้อยก็ถึงคือกัน เนี่ย
โอ้
มันก็สินับให้นี่ ใบร้อยสี่ใบ 25 ใบเป็น 500 ครบถ้วน
หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 500
นั่น 500 ครบแล้ววะ
โอ้ แม่นความเจ้าอีหลีต้น
ข่อยคำใดคำหนึ่ง
คำใดคำนั้นแม่นความเจ้าอีหลีต้น
เจ้าใจถึง ข้อยก็ใจถึงคือกัน
ได้ขึ้นมาทันทีเลย ได้ขึ้นมาทันทีเลย โอ้
ยก
อีกบ่บัดนี้เนี่ย
เฮ้ย น้อยนี่ กูระบอก
เอ้า แล้วสรุปว่า เจ้าเป็นหนี้ข่อยยังเท่าใดล่ะบัดนี้พ่อใหญ่
เอาออกมา 1,000 ว่าหั้นก็ให้เจ้าลง 500 มันก็ยังอยู่ 500
ยังอยู่ 500
เอาเหลือ 500 ซั่นตั๊วเนาะ รับมา 1,000 ก็จ่ายคืนทันที 500 เฮ้ย ยังสิไปไล่ยังนั่นเดี๋ยวนี้นะ แต่แม่นบ่ 1,000 ออกมาก็จ่ายลง 500 โอ้ เจ้าแต่ก็
แม่นบ่พ่อใหญ่
ไปคิดอิหยังโดนแท้เดี๋ยวนี้ มัน 1,000 เดียวหนึ่ง 1,000
เอาเหรอวะ
ขึ้นไปเจ้าลง 500 เหลือเท่าไหร่บัด
เหลือ 500
เนี่ย เจ้าจะไปคิดที่หยังเดี๋ยวนี้ โอ้ย ว่ามันเงินหลวงเงินหลายอิหยัง เงิน 1,000 เดียว 1,000 เดียวหนึ่ง
เอ้า
ตามนั้น ตามนั้น
ค่ะพ่อใหญ่ แม่นอยู่อะ
เขาก็แม่นล่ะเนาะ 1,000 ลบออก 500 เหลือเท่าใดซั่นเจ้าว่า เอ้า เบิดพอดี โอ้ย หาอะไรอิหยังเนี่ย แต่นั้นว่าเจ้า
ตั้งคนเมียกันเด้อพ่อใหญ่
ละ ไปเอาครับ ลูกไปหาซื้อสิ่งซื้อของ
ดีใจหลาย ได้เงิน 500 คืน สรุปแล้วเจ้าเป็นหนี้ข่อยอยู่ 500 เนาะ
500 500 จำได้ 500 แต่ว่ามีไว้ข้อยสิฟ้าวไปให้เจ้า
โอ้ ก็เป็นงงๆ อยู่
เฮ้ย สิมางงหยังเดี๋ยวนี้
งงแล้ววะ
1,000 ลบออก 500 เหลือ 500
โอเค ตามนั้น ผมจะเป็นหนี้ข่อย 500 เด้อ
500 เหลือ 500
ผมเมียก่อน ผมเมียก่อน บ่ลืม ผมเมียก่อน ห้ามลืมนะพ่อใหญ่
บ่ลืม บ่ลืม ไป ไป พาลูกไปตลาด เนี่ย ยายเห็น <laughs> เออ ได้ฮอดเงิน ได้ใช้ฮอดหนี้ โอ้ย คือดีแท้วะ <laughs> มายืมอีกเด้อยาย มายืมอีกเด้อ มื้อหน้าเด้อ ไม่ขอยืมอีกแน่ โอ้ย คุ้มค่าคัก เออ คนหยัง มายืมอีกเด้อ มื้อหน้ามายืมอีกเด้อ